สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะวิชาภาษาไทยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับรู้จักคำนำเรื่องนะคะ ในบทที่เก้ากันแล้วนะคะ เรื่องรักพ่อรักแม่นะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำในบทเรียนได้ค่ะ และอีกข้อหนึ่งก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำได้ค่ะ เรื่องรักพ่อรักแม่นะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีของนักเรียนนะคะ คำแรกค่ะ คำว่าฝิ่นนะคะ ฝออินอฝิ่น ไม้เอกฝิ่น ฝิ่นก็คือชื่อไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งนะคะ ยางซึ่งกรีดจากผลเนี่ยนำมาเคี่ยวให้เหนียวเป็นยาเสพติด แล้วก็สามารถใช้ทำยาได้ด้วยนะคะ นักเรียน นักเรียนเคยได้ยินคำว่ายาเสพติดไหมคะ ถ้าคำว่ายาเสพติดเนี่ยก็คือคำที่เป็นสิ่งที่ดีไหม เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งเสพติดให้โทษ แล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะ นักเรียน คำต่อไปคือคำว่าจุกค่ะ จออุกอจุกนะ จุกก็เป็นสิ่งที่ใช้อุดปากขวดนะคะ อย่างในรูปนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปกระบอกข้าวหลามใช่ไหมคะ เอ่อ สิ่งที่เขาอุดปากขวดเนี่ยก็จะเป็นใบตองใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่าทอค่ะ ทออทอ ทอก็คือการทำให้เป็นผืนโดยการพุ่งเส้นด้ายเส้นไหมหรือเส้นใยต่างๆ ให้สอดขับกับด้ายยืนในเครื่องทอนะคะ ก็คือเอาเส้นด้ายหรือเส้นไหมเนี่ยมาขัดกันนะคะ ต่อไปคำว่านั่งค่ะ นออะงอนางไม้เอกนั่ง คำว่านั่งคืออาการที่ลดตัวหย่อนก้นให้ติดกับพื้นหรือที่รอง เช่นเบาะหรือเก้าอี้ค่ะ คำต่อไปค่ะ คำว่าหนู หอนออูหนู หนูก็จะเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ มีฟันแทะอาศัยอยู่ทั่วไปตามบ้านเรือนและในธรรมชาตินะคะ ที่เขาบอกว่ามีฟันแทะเนี่ยฟันของหนูนะคะ นักเรียนมันจะแข็งแรงมากนะคะ สามารถกัดพลาสติกกัดโลหะได้ด้วยนะคะ ค่ะคำว่าชาวนาค่ะ ชออาวอชาว นออานา อ่านว่าชาวนานะคะ ชาวนาเป็นบุคคลที่ประกอบอาชีพทางเกษตรกรรมนะคะ ก็เป็นอาชีพที่สุจริตอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ชาวเขา ชออาวอชาว ขอเอาเขา อ่านว่าชาวเขานะคะ ชาวเขาเป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หนึ่งหนึ่ง ซึ่งมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีวิถีการดำเนินชีวิตนะคะ อยู่กับธรรมชาติ และมีความสัมพันธ์กับชนกลุ่มอื่นๆนะคะ ต่อไปคำว่าชาวไร่ค่ะ ชออาวอชาว รอไอไรไม้เอกไร่ อ่านว่าชาวไร่นะคะ ชาวไร่คือผู้ประกอบอาชีพทำไร่นั่นเองค่ะ คำว่าแผนที่นะคะ พอแอนอแผน ทออีทีไม้เอกที่ อ่านว่าแผนที่ค่ะ แผนที่ก็คือการนำเอารูปภาพสิ่งต่างๆบนพื้นผิวโลกนะคะ มาย่อส่วนให้มันเล็กลง แล้วก็นำมาเขียนลงในกระดาษแผ่นราบ ซึ่งสิ่งต่างๆบนพื้นโลกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เวลาเขียนแสดงบนแผนที่นะคะ เราก็จะใช้สีหรือเส้นรูปร่างต่างๆ เป็นสัญลักษณ์แทนนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าผ้าไหมค่ะ พออาผาไม่โทผ้า หอมอไอไหม อ่านว่าผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมก็เป็นสิ่งที่ทอมาจากใยไหม ซึ่งได้จากรังของตัวไหมนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นมันวาว ค่ะ ต่อไปคำว่าทหารนะคะ เรียนดูนะคะ คำว่าทหารเขียนอย่างไร ถอหออารอใช่ไหมคะ ทหารนะคะ อ่า ทหารก็จะคือผู้ต่อสู้หรือรบในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพนะคะ ทหารอาจจะเป็นบุคคลที่ถูกเกณฑ์มา หรืออาจจะมาด้วยความสมัครใจนะคะ ต่อไป ตำรวจนะคะ นักเรียนดูให้ดี ตำรวจเขียนยังไง ตออำ ตาม รอ อัวจอ รวด ตำรวจนะคะ ตำรวจก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้ทำหน้าที่ตรวจตรา รักษาความสงบ จับกุมและปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ คำว่าเจ็บป่วยนะคะ จอเอะบอ เจ็บปออัวยอป่วยไม้เอกป่วย อ่านว่า เจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วยก็คือการไม่สบาย เพราะโรคภัยหรืออาจจะสาเหตุอื่นนะคะ คำว่างานฝีมือค่ะ งออานองาน ฝออีฝี มออือมือ งานฝีมือ งานฝีมือก็คือการสร้างเครื่องมือเครื่องใช้สิ่งของต่างๆด้วยมือเป็นหลักนะคะ ก็จะไม่ใช้เครื่องจักรเลย จะทำด้วยมือนั่นเอง คำนี้ค่ะ คำว่ารับประทาน รออะบอรับ ปอรออะประทออานอทาน อะว่ารับประทานนะคะ รับประทานก็คือการกิน เช่น รับประทานอาหารนะคะ ค่ะ ยังมีคำอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูนะคะ คำแรกเลยนะคะ กะ นิ่ม ลึก แพง ยอม โถม เรื่อง ฟัง ตั้ง เลิก หลุม หมด ราคา ละเอียด ลำบาก แนะนำ ชายแดน สุดเสียง เดือดร้อน ประเทศ หมดแรง หน่วยงาน เสมอ ความทุกข์ พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ในหลวง พระราชทาน ถวายพระพร ทรงพระเจริญ ทรงงาน ตามเสด็จ ฝนเทียม ฝนหลวง โครงการหลวง ที่ทำกิน ประชาชน ราชการ ราษฎร พลังงาน สัตวแพทย์ นักเรียนคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นคำในบทเรียนนะคะ รู้จักคำนำเรื่องของบทที่เก้าเรื่องรักพ่อรักแม่นะคะ นักเรียนต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เพราะคำในบทเรียนนี้ก็จะเป็นคำที่ค่อนข้างยากนะคะ ฝึกอ่านฝึกสังเกตคำนะ ฝึกอ่านบ่อยๆเลยนะคะ ค่ะงานสำหรับนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกคัดคำแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ คำค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกรอบนึงนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำที่หนึ่งนะคะ ผ้าไหม สอง งานฝีมือ สาม หน่วยงาน สี่ ความทุกข์ ห้า ชายแดน หก ฝนเทียม เจ็ด พลังงาน แปด สัตวแพทย์ เก้า ราษฎร สิบ ทรงงาน สิบเอ็ด ฝิ่น สิบสอง พระราชินี สิบสาม ตามเสด็จ สิบสี่ ถวายพระพร สิบห้า ในหลวง สิบหก ฝนเทียม สิบเจ็ด ราชการ สิบแปด โถม สิบเก้า ประเทศ และ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายนะคะ ทรงพระเจริญ นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆเลยนะคะ แล้วก็สังเกตด้วยคำไหนเขียนอย่างไรนะคะ ค่ะ ทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ